หลังจากที่มีกลุ่มซอมบี้บุกเข้ามายังตัวเมืองแห่งนี้ จึงทำให้เหล่าชาวบ้านผู้คนมากมายนะครับก็ต่างพากันล้มตายเป็นจำนวนมาก บางคนก็ได้ถูกซอมบี้กัดติดเชื้อนะครับ กลายเป็นซอมบี้ไป จึงทำให้ทางด้านของบุคคลที่ยังมีชีวิตรอดหลงเหลืออยู่ พวกเขานั้นก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะหนีเอาชีวิตรอดให้จงได้ แต่สุดท้ายแล้วการทำสงครามในครั้งนี้ มันก็ยังมีคนที่ยังมีชีวิตรอดหนีรอดได้นะครับ สามารถเข้าไปในตัวเมือง และก็ปิดประตูผนึกเอาไว้นะครับ แต่ว่าบางคนที่ไม่สามารถที่จะหนีรอดได้ พวกเขาก็ได้ถูกซอมบี้กัด และก็ได้ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปเหมือนกันนะครับ แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งคุ้นคิดว่าจะสามารถที่จะมีชีวิตรอดออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้ยังไงกันแน่ พวกเขานั้นก็ยังไม่สามารถคิดวิธีนั้นออกนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ซ่อนตัวอยู่ยังสถานที่แห่งนี้เท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วก็จะมีทัพโซลิวหยางที่เป็นตัวต้นเหตุของเรื่องนะครับผม ในการที่ปลดปล่อยซอมบี้เข้ามาในตัวเมือง ตัวเขาก็ได้เปิดท่าแท้ที่แท้จริงของเขาออกมาทำการเปิดประตูเมืองแห่งนี้ สุดท้ายแล้วมันก็มีซอมบี้มากมายนะครับบุกเข้ามายังตัวเมือง และก็ทำการเข้าโจมตีผู้คนไปนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ก็จะมีผู้คนจำนวนมากนะครับถูกฆ่าจัดการตายไปเหมือนกัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตายไปเลยนะครับผมก็จะได้กลายเป็นแบบติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปนะครับเป็นผลที่ทำให้ทัพโซลิวยังก็รู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก แผนการที่พวกเขาคิดค้นมา มันก็จะสำเร็จขึ้นมาอีกครั้งแล้วเลยครับผม ก็จะเป็นแผนการในการที่จะให้คนในเมืองทั้งหมดกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนี่ครับ แต่ทว่ามันก็ยังมีแม่ทัพคนหนึ่งนะครับที่ยังหลงเหลือรอดอยู่ ตัวเขานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการต้านทานพวกซอมบี้ผีดิบนั้นเอาไว้ แต่พละกำลังของเขาในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถต้านทานได้ไหวนะครับ พวกซอมบี้นับสิบตนนะฮะพยายามบุกเข้าโจมตีเล่นงานเขา แต่สุดท้ายแล้วในตอนนั้นพระเอกก็ได้เดินเข้ามาแบบเท่ๆนะครับ จึงทำให้ทางด้านของท่านโซเลียวยางที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้ว เขานั้นก็พอจะรู้ถึงความสามารถของพระเอกมาก่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้โดยตรงนะว่าพระเอกนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน แต่สุดท้ายเขาก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกไปว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ มันเป็นกฎของสวรรค์เท่านั้น พวกเจ้าไม่มีทางที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จึงทำให้เขานั้นก็ได้สั่งให้เหล่าซอมบี้ผีดิบของเขาเข้าโจมตีพระเอกไป แต่ทว่าทางด้านของแม่นางซานเนียนก็ไม่ได้แกล้งกลัวแต่อย่างใดแม่นางซานเนียนก็ยังได้พูดบอกกลับพระเอกว่า ความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเหนือคนที่อ่อนแอ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถูกกำหนดไว้โดยคนที่แข็งแกร่งนะครับผม ซึ่งคนที่แข็งแกร่งก็จะสามารถทำได้ในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตนนั้นต้องการนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาสลามน้อยของเขานะครับปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณออกมา และก็ได้ทำการปลดปล่อยพลังเข้าใส่ในร่างกายเหล่าซอมบี้ผีดิบที่ได้กลายเป็นซอมบี้นะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง จึงทำให้ทางด้านของเหล่าคนที่กลายเป็นซอมบี้ไปก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปนะครับ ในสิ่งที่พระเอกนั้นช่วยเหลือชีวิตพวกเขาเอาไว้ ก็เรียกได้เลยว่ายอมรับนับถือแล้วนะครับแต่ทางด้านของกลุ่มซัมโซเรียวยาง พวกเขานั้นก็ดื่มเลือดซอมบี้เป็นการเพิ่มพลังให้ตนเองนะครับ พวกเขาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นซอมบี้อยู่แล้วนะครับ พอได้เจอพลังงานจิตวิญญาณของพระเอกที่ได้ปลดปล่อยออกมาจากสลาม ร่างกายของพวกเขาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ในตอนนี้ก็กำลังที่จะแหลกสลายไปนะครับผม ก็พยายามร้องขอให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตช่วยเหลือพวกเขาพวกเขาตกเป็นเหยื่อของจักรพรรดิของเจ้าเมืองเท่านั้น ไม่ได้มีแบบเจตนาที่จะทำแบบนี้ขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วพระเอกก็ไม่ได้สนใจนะครับ มีจิตคิดชั่วร้ายไม่ยอมกลับตัว ข้าไม่ยอมช่วยเหลือพวกเจ้าอย่างแน่นอน ก่อนที่ร่างกายของพวกเขานั้นจะได้แหลกสลายตายไปเหมือนกันนะครับ และภาพก็ตัดมาทางด้านของจวนเจ้าเมืองหรือว่าจักรพรรดิของเมือง ในตอนนี้เขาที่ได้รับข่าวข่าวมาว่า ในตอนนี้มีคนที่มีนามว่าซูหยาง สามารถจัดการกลุ่มซอมบี้พวกเขาได้ภายในแป๊บเดียวนะครับ และก็ยังฟื้นคืนคนที่เป็นซอมบี้นั้นกลับมาเป็นปกติได้ ในตอนนี้แม้แต่กระทั่งท่านเจ้าเมืองนั้นก็รู้สึกสนใจในตัวพระเอกเลยทีเดียวนะครับ และก็อยากที่จะพบเจอพระเอกในตอนนี้ เพื่อที่จะทำงานวิจัยของพวกเขานั้นให้สำเร็จนะครับ แถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านของตัวเมือง หลังจากที่ได้กลับมาสงบศึกอีกครั้ง มันก็ยังมียายแก่คนหนึ่งนะครับ เดินมากลางเมือง และก็ทำเป็นร้องไห้อ้อนวอนผู้คนใส่ร้ายพระเอก หลังจากที่ลูกชายของเขาได้ถูกฆ่าจัดการไป แต่ว่าซูหยางผู้นั้นไม่ยอมช่วยเหลือลูกชายของเขา ดันช่วยเหลือชีวิตคนอื่นๆได้ เขาก็เลยรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาในครั้งนี้นะครับ จึงทำให้มีคนมากมายมาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้นะครับ ผู้คนบางคนก็ต่างพากันสงสาร แต่บางคนก็รู้สึกสมน้ำหน้านะครับ เพราะลูกชายของเขาอาจจะเป็นพวกชั่วร้ายก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้เดินมาถึงพอดีนะครับ และก็ได้พูดบอกกับพวกเขาไป ว่าคนพวกนี้ไม่เคยอยู่ในตัวเมืองมาก่อน ลูกชายของเขานั้นจะตายได้ยังไงกัน จึงทำให้ผู้คนที่ได้มองชัดๆนะครับ พวกเขาก็รู้จริงๆนะครับ ว่าท่านยายคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่มาจากตัวเมืองมาก่อนอยู่แล้วนี่ฮะ แต่ก็เหมือนว่าทางด้านของจักรพรรดิของตัวเมือง ก็ได้เดินมาถึงพอดีนะครับ ก่อนหน้านี้พระเอกทำความดีความชอบไปเยอะ เขาก็เลยได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปนะฮะ ในน้ำใจที่พระเอกยอมช่วยเหลือเมืองของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคนนอกที่เข้ามาในตัวเมืองไม่นานเท่านั้นนะครับ ในตอนนั้นเองก็ทำให้เหล่าผู้คนที่ได้มาเจอจักรพรรดิพวกเขานั้นก็จงรักภักดีอยู่แล้ว ถึงจะไม่รู้โดยตรงนะครับว่าจักรพรรดิก่อนหน้านี้นั้นไปไหน ในตอนที่พวกเขานั้นลำบาก แต่สุดท้ายแล้วผู้คนมากมายก็ยังยอมรับนับถือเขาอยู่ดีนะครับแต่ทางด้านของเหล่าลูกศิษย์ของพระเอกพวกเขานั้นก็รู้อยู่แล้ว ว่าปรากฏการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ เป็นทางด้านของท่านเจ้าเมืองเป็นคนคิดแผนการขึ้นนะครับ เขานั้นก็ได้ทำการเข้าโจมตีทั้งสามคนนั้นไป คนที่พวกเขาคิดว่าเป็นเหล่าลูกน้องของท่านเจ้าเมืองนะครับในตอนนี้หลังจากที่ทั้งสามคนนั้นได้ถูกการโจมตีพวกเขานั้นก็ได้ตายไปนะครับแต่จู่ๆร่างกายของพวกเขานั้นก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งซึ่งมันก็จะเป็นผลวิจัยของท่านเจ้าเมืองนะครับผมที่อยากจะให้คนตายนั้นกลับมามีชีวิตขึ้นมาถึงแม้ว่าจะต้องกลายเป็นซอมบี้ก็ตามนะครับพวกเขานั้นก็ยังบอกกับชาวบ้านไปว่านี่เป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการถึงแม้ว่าเหล่าลูกเมืองของเขานั้นจะได้ต้องได้ตายไปแต่พวกเขาก็ไม่อยากให้คนพวกนั้นตายไปจริงๆอยากจะให้ผู้คนกลับมามีชีวิตอีกครั้งและก็ฟื้นฟูบ้านเมืองแห่งนี้ให้กลับมารุ่งเรืองเจริญต่อไปนะครับจึงทำให้เหล่าชาวบ้านที่ยินเช่นนี้พวกเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่จะแบบว่าทำตำหนิท่านเจ้าเมืองแต่อย่างใดทุกคนก็ต่างพากันยอมรับนับถือเชื่อคำพูดของท่านเจ้าเมืองเลยก็ว่าได้ว่าเป็นความคิดที่สุดยอดนะครับผมทางด้านของกลุ่มพระเอกเองก็ยังไม่ได้ตุกติกหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรไปนะครับผมยอมที่จะมุ่งเดินทางไปกับท่านเจ้าเมืองเพื่อไปพูดคุยถึงแผนการบางอย่างที่ท่านเจ้าเมืองนั้นอยากจะทำนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางเข้าไปในจวนท่านเจ้าเมืองเหมือนกันแต่ทางด้านของจวนท่านเจ้าเมืองหรือว่าพระราชวังของจักรพรรดิแห่งนี้ก็ดูไม่ได้ใหญ่โตหรือว่าหรูหราแต่อย่างใดเหมือนกับเป็นบ้านพักปกตินะครับของประชาชนทั่วไปไม่ได้มีสิ่งที่หรูหราหรือว่าทรัพย์สินเงินทองที่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแม้แต่กระทั่งเหล่าศิษย์สาวกของเพก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าท่านจักรพรรดิของเมืองแห่งนี้จะเป็นคนที่เรียบง่ายไม่ได้รู้หรูหรานะฮะก่อนที่พวกเขานั้นก็จะได้นั่งลงไปเพื่อพูดคุยแผนการบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของกลุ่มท่านเจ้าเมืองเองเขานั้นก็จะคิดไม่ดีไม่ร้ายกับกลุ่มพระเอกเหมือนกันเหมือนกับว่าพวกเขาต้องการบางอย่างกับกลุ่มพระเอกนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าใน อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวตอนล่าสุดมาจะรีบต่อทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับผมเรื่องนี้ก็อาจจะมาอาทิตย์ละตอนนะครับผมเพราะก็จะทำให้แบบสองตอนในหนึ่งคลิปนะครับมันจะไม่ได้ดูสั้นเกินไปนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมส่วนช่องเราไม่ได้มีการโปรโมทเว็บพนันแต่อย่างใดนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอลิงก์ add ไลน์อยู่ใต้คอมเมนต์นี่ห้ามลงชื่อไปเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลบคอมเมนต์พวกนั้นโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ